สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่ BIO ไฟว์ Minutes ชีวะเข้าใจง่ายภายใน ห้า นาที คลิปนี้มาดูประเภทของ neuron หรือเซลล์ประสาทกันนะคะ จริงๆมันแบ่งได้ สอง แบบนะ แบบแรกก็คือการแบ่งตามลักษณะรูปร่างของมัน และแบบที่ สอง ก็คือแบ่งตามหน้าที่ ในหน้านี้มาดูการแบ่งตามรูปร่างลักษณะก่อนเนาะ มันจะแบ่งได้ สาม ประเภทค่ะ หนึ่ง เรียกว่า unipolar neuron ชื่อภาษาไทยก็คือเซลล์ประสาทขั้วเดียวนะคะ ก็คือมีขั้วเดียวนั่นเอง จริงๆมันก็หน้าตาประมาณอย่างนี้นะคะ มีคู่ขั้วเดียว ทีนี้ไอ้รูปที่พี่วาดให้ดูอันเนี้ยมันก็แบบกึ่งๆอะเหมือนเป็นขั้วเดียวปลอมๆ มันก็จะมีชื่อว่า pseudo นะคะ P S E U D O pseudo unipolar neuron นะคะ pseudo แปลว่าปลอมๆ เทียมๆ เนาะ pseudo unipolar neuron ก็คือพวกนี้นี่แหละค่ะ ก็อยู่ในแก๊งพวก unipolar neuron ถามว่าจะเจอเซลล์ประสาทประเภทนี้ที่ไหนบ้าง ก็มีที่ปมประสาทรากบนไขสันหลัง คืออะไรเดี๋ยวตามดูในคลิปถัดๆไปนะคะ ประเภทที่ สอง เรียกว่า bipolar neuron อ่ะไม่ใช่โรคไบโพล่านะคะ แต่ก็คือการที่เขามี สอง ขั้วนั่นเอง ส่วนใหญ่จะพบตัวเซลล์ประสาทนี้นะคะ ที่จมูกหูและตาค่ะ ก็คือมักจะอยู่ในพวกเอ่อพวกอวัยวะที่แบบรับสัมผัสนั่นเอง ส่วนประเภทที่ สาม คือ multipolar neuron นะคะ อันนี้จะเป็นเซลล์ประสาทหลายขั้ว ซึ่งอันนี้จะมีมากที่สุดเลยนะคะ ก็อยู่ทั่วไปในระบบประสาท ซี เอ็น เอส หรือ Central Nervous System ของเรา มันมักจะเป็น interneuron และ motor neuron ค่ะ อ่ะอย่าสงสัยละสิว่าคืออะไร ดูหน้าถัดไปค่ะ การแบ่งเซลล์ตามหน้าที่นะคะ ก็จะมี สาม อย่างเหมือนกัน ก็จะมี motor neuron motor ก็คือสั่งการนะคะ จะเป็นเซลล์ประสาทที่มีไว้สั่งการ ประเภทที่ สอง คือ interneuron ก็คือจะเป็นเซลล์ประสาทที่ทำหน้าที่เป็นตัวกลางเชื่อมระหว่าง motor กับ sensory นั่นเองนะคะ และอันที่สาม sensory neuron ก็คือเซลล์ประสาทรับความรู้สึก อันนี้ก็คือตัวอย่างรูปให้ดูนะคะว่าใครคือใครบ้าง อย่างเช่นอันนี้ receptor เนาะ มี stimuli ก็คือมีสิ่งเร้ามากระตุ้น receptor มันก็จะส่งสัญญาณผ่าน sensory neuron นะคะ ซึ่ง sensory neuron มักจะพบในหน้าตาของเขา อันนี้ก็จะประมาณเป็นคล้ายๆอะไรเอ่ย sensory neuron เหมือนที่ อันนี้ก็จะเป็นตัวเหมือน pseudo unipolar เนาะ หรืออันนี้ก็จะเป็นไบโพลาพี่ก็สมมุติวาดให้ดูทั้งสองอย่าง แล้วก็ส่งกระแสประสาทมาที่ neuron ตรงกลาง ตัวนี้ก็จะเป็น interneuron ตามที่พี่บอกนั่นเองค่ะ เป็นตัวที่รับสัญญาณจาก sensory neuron จากนั้นก็จะไปเชื่อมกับ neuron ที่เป็น motor neuron แล้วไปสั่งการที่อวัยวะนั้นๆ เช่นอันนี้มาสั่งการที่ muscle คือกล้ามเนื้อเนาะ ให้มันมีการหดหรือคลายตัวเกิดขึ้น อ่า อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เรียกว่าอะไรเดีย pathway การส่งกระแสประสาทนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละค่ะ จบแล้วเนาะ สวัสดีค่ะ